กิจกรรมเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จัดโครงการกิจกรรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบแปด สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาตาวง ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา วิทยากรโดย นางสาวสุรีพรกันหา ครูโรงเรียนบ้านกันผม ตำบลพระพุทธ กลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนทั่วไปจำนวน สิบห้า คน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้กลุ่มเป้าหมายได้สนทนาภาษาอังกฤษด้านการค้าขาย สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ และใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ โดยใช้สถานที่ณวัดสมานมิตรตำบลหนองงูเหลือม เพื่อการทดสอบภาษาอังกฤษในครั้งนี้ จัดทำโดย กศน.อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา